อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
มัน
เธอกำลังตบตีกันอะไรกันอยู่สวัสดีครับอยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยคุยกับพี่เขาก่อนเร็ว
ไม่เดี๋ยวย่างฟิลเตอร์ก่อนมันติดติดติด
อ๋อไม่ยากมันติดมันติดหลายคนมันติดทุกคน
ไม่มันติดแค่คนเดียว
อ้าวเหรอ
สวัสดีครับพี่เมย่าเนย่าครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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  แฟนคลับมารอเธอเป็นหมื่นค่ะเวอร์ไปไหม
ครับ
อ๋อแล้วเสื้อแหวกเลยขนาดนี้แหวกมันโชว์ไหม
อย่าอย่า
อุ้ย
ก่อนตอนนี้เรายัง
ไม่ใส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 ่ดีๆก่อนเนี่ยเดี๋ยวไอจีปิวเนี่ย
เธอทำตัวเธอทำตัวเป็นอัลกอริทึมแทนไอจีขอบคุณครับ
เรา
มา
เราแค่ keep character กับตันกับเฟยครับ
เนี่ยไม่แล้วฟิลเตอร์มันติดหน้าพี่คนเดียว
ไม่ติดสองคน อ่ะเข้าเข้าเรื่อง
ไหนดูสิ
อ่ะเดี๋ยวไม่ทันสองทุ่มนะสองทุ่ม
อ๋อ ครับ
สวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีอู้ตายละหูตายละคอมเมนต์ขึ้นเร็วมากอ่านไม่ทันเลยทีเดียวอ่ะพอเป็นเธอสองคนมาอ้าวก่อนอื่นเลยเมื่อกี้ได้ดูหรือเปล่าว่าพี่ๆเขาแนะนำตัวกันยังไง
ครับผมได้ได้ได้ดูทันได้ดูทันพี่พี่โฟพี่เกตพี่เบลเลยครับผม
พี่ได้ดูพี่ได้ดู ไม่พี่ไปเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้พี่ไม่ได้ดู
ไม่อาจจะสอง
เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งหยุ่มหัวกันเองลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีกันเองอ่ะก่อนอื่นเลยเราให้แนะนำตัวหน่อยว่าแต่ละคนรับบทเป็นอะไรรับบทยังไงบ้างบทตัวเองเป็นยังไงแล้วก็จบท้ายเหมือนเดิมเลยคือดูเซียนสับรางแล้วอยากตะโกนว่า
ผม
โอเคครับ
โอเคครับ
ไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอสนะครับ
ผมชื่อ
เอส
เสียงมันขาดขาดหายหายลูกใจเย็นๆค่อยๆพูดเออเสียงมันหายไปแล้วปะ
ครับ
อุ้ยผมครับ
โอเคค่อยๆพูดช้าๆมาละ
ครับ นะครับผมก็รับบทเป็นกัปตันครับผมกัปตันจะเป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกเหมือนกับพ่อแม่จะค่อนข้าง spoil ครับเป็นเหมือนกับลูกเศรษฐี
อ่า
spoil แล้วทีนี้เหมือนกับใช้การ ครับอย่างเช่นเหมือนกับ เวลาทำก็ใช้แก้ปัญหาครับเพื่อนไม่ค่อยคบเท่าไหร่แล้วก็เหมือนกับเป็น เป็นเหมือนกับ จะเป็นคอยช่วยทำงานกับพี่พัฒครับพี่พัฒก็คือพี่เกศพลเนี่ยครับผมเป็นคู่ปรับของ
ก็คือทีมสับรางใช่ไหม
เซียนสับเป็นทีมเซียนสับรางครับผม
ครับ
ผมนะครับเจมส์สุภมงคลนะผมรับบทเป็นเฟยนะครับผมซึ่ง
ครับ
ก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่เชอร์ก็คือพี่โพนั่นเองครับผม
พี่โฟครับผม
จะคอยแบบช่วยการทำงานเกี่ยวกับการจับชู้แบบว่าการสืบชู้อะไรประมาณนี้ครับซึ่งตัวเฟยก็จะเป็นคนที่แบบ
อ่า
ไปฉลาดเกินไปหน้าตาดีเกินไปเพื่อนจะแบบไม่ชอบเลย ทำไมล่ะก็แบบคุณก็แบบมีขายของผมก็มีขายของผมบ้าง
อ่าได้ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือจะบอกว่าคือพวกเราสองคนไม่มีเพื่อนคบก็เลยคบกันเองครับผมเป็นเพื่อนกัน
ใช่ครับผมใช่
ใช่แต่ว่าพวกเราก็ไม่ถูกกันครับเป็นคู่ปรับครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องต้องไปติด
เพื่อจะ ใช่ครับ
อ่าเป็นคู่ เธอยังไม่ได้พูดประโยคที่พี่บอกเลยมาขอขอคนละหนึ่งประโยคเร็วดูเซียนสับรางแล้วอยากตะโกนว่า
ดูเซียนสับรางแล้วต้องตะโกนว่า
ต้องแต่โดนว่า
ต้องตะโกนว่าสนุกจังเลยเย้
ได้ได้ฟิลได้ให้ อ่ะอ่ะอีก
เอาคุณทำก๊อปปี้เร็วๆสองทุ่มแล้ว
ดู อาจจะบอก
มา
นะครับผมไปดูกันได้เลย
เย้ทุกวันอังคารเอ้ยทุกวันพฤหัสนะ
โดนตัดแต้มแล้วโดนตัดแต้มแล้วเรื่องต่อไปไม่ได้เล่นแล้วรู้ยัง
ไม่มันมันเป็นมุกครับก็คือจะบอกว่า สองทุ่มนะครับผมครับที่สำคัญนะครับถ้าใครอยากดู
ครับ
อี พี สองต้องสมัคร วี ไอ พี นะครับผมเพราะว่าถ้าไม่
ใช่ครับผม
ถูกต้อง
สมัคร เขาไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะขาดฟิลแล้วครับผม
ใช่ครับ ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันไว้พูดเล่นพูดเล่น อย่างที่พี่เพชรบอก ใครที่สมัคร วี ไอ พี ก็จะสามารถแบบว่ารับชมตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองได้ใช่ครับ
ครับผม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเรามีเกมมาให้เธอสองคนเล่นด้วยเห็นตีกันแบบนี้นะ เกมก็คือมี challenge มาให้ทำมี challenge มาให้ทำก่อนเนี่ยจริงๆตอนนี้ละครมาแล้วแต่ว่าขออีกเกมหนึ่งก่อนเราจะไปกันเป็นเกมประมาณว่า เราจะเล่าเรื่องของเสี่ยวุฒิให้ฟัง ทันทีที่ได้ยินคำว่าเสี่ยวุฒินะครับให้เน็ตพูดคำว่าสับ และให้เจมพูดคำว่าจับ
ครับ
งงไหม ไม่งงนะ พร้อมยากไหมไม่ยากพี่จะเล่าเล่าไม่กี่บรรทัดหรอกสั้นๆสั้นๆแต่ทันทีที่ได้ยินคำว่าเสี่ยวุฒิทุกคนช่วยกันดูนะคะว่าใครใครทำได้ดีกว่ากันเน็ตพูดคำว่าสับนะแล้วเจมพูดคำว่าจับนะโอเคนะถ้าพร้อมนะพี่เล่าเลย หนุ่มใหญ่ใจถึงท่านหนึ่ง
สับ
เป็นเพื่อนสนิท เฮ้ยเป็นเพื่อนสนิทของเสี่ย วัด พ่อชื่อเสี่ยวิทย์มีอาชื่อเสี่ยวงเขามีนามว่าเสี่ยวุฒิ
สับ สับสับ
กูพูดก่อน
เขาต้องเขา
ใครพูดก่อนใครพูดก่อนเร็วคอมเมนต์มาใครพูดก่อนเร็ว
ครับ
ใครพูดก่อน เดี๋ยวฉันให้ชาวเน็ตตัดสินฉันให้ชาวเน็ตตัดสินเล่าต่อ เป็นผู้ชายพราวเสน่ห์สายเปย์ตัวพ่อ ชอบกิ๊กกับสาวๆไปทั่วทั้งน้องกิฟเชอรี่น้องวายโดยที่เสี่ยวุฒิ
ครับครับจับ
สับ เขาไม่
ได้นักอ่าฉันนับคะแนนอยู่ฉันนับคะแนนอยู่ได้นักสับรางมือทองอย่างพัดมาช่วยจัดการปัญหาวุ่นๆให้ สุดท้ายเสี่ยวุฒิจะสับ ไปแล้วพี่พูดไปแล้ว สุดท้ายเสี่ยวุฒิจะสับรางได้หรือไม่ อย่าเออมีมีคนมาใจมีคนเอาใจช่วยเต็มเลยอ่ะอ่ะมีคนนับคะแนนหน่อยเร็วสุดท้ายเสี่ยวุฒิจะสับรางต่อไปได้อีกนานแค่ไหนติดตามได้ในเซียนสับรางทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่มที่ วี ที วี เท่านั้น
อ่ะโอเค
ใครได้คะแนนมากกว่ากัน เมื่อกี้มีคนบอกว่ามีการปิดปากกันด้วยแล้วฉันจะนับคะแนนยังไงมีคนบอกว่างี้
นะครับให้เฟยชนะ
มีมีคนชนะเจมส์สองเน็ตหนึ่งมีคนสรุปคะแนนให้ฉันเรียบร้อยเสร็จสรรพเลยอะมีคนบอกเจมส์สองเน็ตหนึ่ง
อ่าเก่งที่สุดเลยไหนของรางวัลหน่อยดิ
ไม่ไม่คุณแพ้อะ
คน คนแพ้คนแพ้ต้องเต้นไก่ย่างถูกเผาครับ
ไม่ผมอยากเต้นแต่สองทุ่มแล้วครับอยากอยากให้ทุกคนไปดูเจอสับรัก
ไม่ได้เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนแต่ว่าไก่ย่างถูกเผาเป็นเวอร์ชั่นใหม่เต้นพร้อมกันเลยสรุปแล้วเนี่ยเมื่อกี้มีคนบอกว่าแบบดูไม่ชัดเลยว่าใครนี่ต้องเต้นด้วยกันทั้งคู่เราจะไม่ลุกขึ้นเต้นแล้วเราจะเป็นไก่ย่างชาววังพี่จะเต้นให้ดูก่อนง่ายๆอันนี้คือไม้จิ้มไก่ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาแล้วก็ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆนี่ไม่ต้องลุกขึ้นเต้นด้วยสามารถนั่งเต้นได้เลย มา
ผม
พร้อมไหมหนึ่งสองสาม ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบซีดเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเอาร้อนจริงๆร้อน ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ <laughs> พอแล้วแค่นี้พี่พึงพอใจแล้ว <laughs> แค่นี้พี่พึงพอใจแล้วอ่ะอ่ะมันสองทุ่มแล้วมีแต่คนมีแต่คนแบบว่าแบบอยากไปดูแล้วอ่ะก่อนก่อนเราจะไปดูกันให้ทั้งสองคนฝากซีรีส์อีกสักหนึ่งทีครับ
สับรางด้วยนะครับผมเพราะว่าสนุกแน่นอนครับผมทุกวันพฤหัสนะครับเวลาสองทุ่มทางช่อง
ครับผม วี ที วี เราก็จะใครที่สมัคร วี ไอ พี นะครับของ วี ที วี ก็จะสามารถดู อี พีหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็ได้เลยครับผม
หนึ่ง สอง ครับผมก็ฝากเน็ตเจมพี่เกพี่โบแล้วก็พี่โฟพี่เกด้วยนะครับ
<laughs>
เออครบเลย โอเค
โฟพี่เบลพี่เกด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนเลยครับผม
โอ้ ได้ครับ เดี๋ยว
เย้ขอบคุณเนเจมนะคะวันนี้ที่มาเล่นเล่นกันนะขอบคุณนะครับอ่ะเราปล่อยพวกเธอไปดูละครดีกว่าปล่อยพวกเธอไปดูซีรีส์ดีกว่าขอบคุณมากๆนะครับมีโอกาสไว้คุยกันนะครับอ่ะฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับทั้งกัปตันนะครับทั้งกัปตันแล้วก็เฟยด้วยบายบายขอบคุณนะขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะมานะครับ แฟนคลับเยอะมากขอบคุณครับ อ่ะ